ประชาชนทยอยรับวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อต่อเนื่องหลายคนยังกังวลการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อ ขณะที่แพทย์ผู้ดูแลศูนย์ระบุจากผลศึกษาสลับได้บอกก่อนหน้ามี หก คนผิดพลาดฉีดสลับไร้ผลข้างเคียงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังรับผิดชอบดูแลศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อเปิดเผยว่าศูนย์เริ่มมีปรับแผนที่จะฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ที่สถานีกลางบางซื่อมีประชาชนส่วนน้อยมากถ้าเทียบอัตราจะอยู่ที่วันละไม่ถึงหนึ่งร้อยคนที่จะต้องมารับวัคซีนเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาหลังจากที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่งไปขณะเดียวกันตอนนี้ไม่มีประชาชนที่ต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สองทั้งหมดเป็นกลุ่มที่มาฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งส่วนข้อกังวลที่หลายคนกลัวว่าหากฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้อแล้วจะส่งผลกระทบนั้นขอยืนยันว่าไม่มีผลข้างเคียงเพราะก่อนหน้านี้มีทีมคณะแพทย์ที่ทำการศึกษาและพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งซิโนแวคแล้วฉีดเข็มสองแอสตราเซเนกาสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นไปในระดับ แปด ขณะที่ที่ศูนย์สถานีกลางบางซื่อก่อนหน้านี้มีประชาชนที่ผิดพลาดทางเทคนิคเข้าประตูผิดแล้วมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาจำนวน หก คนซึ่งทีมแพทย์ได้ติดตามและลงบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดพบว่าไม่มีอาการข้างเคียงหรือผลกระทบใดๆที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนสองยี่ห้อเข้าไปขณะเดียวกันก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่อาสาฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้ออีก สามสิบ คนผลการประเมินก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนสองยี่ห้อในคนคนเดียวค่อนข้างมีผลกระทบที่น้อยมากแพทย์หญิงมิ่งขวัญบอกอีกว่าวันนี้ศักยภาพของศูนย์สถานีกลางบางซื่อฉีดวัคซีนได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น คนต่อวันและตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมจะเป็นล็อตของผู้สูงอายุ หกสิบ ปีซึ่งคาดว่าจะมีผู้เดินทางมาฉีดที่สถานีกลางบางซื่อเป็นจำนวนมากซึ่งได้มีการเตรียมแผนไว้รองรับเพื่อลดความแออัดโดยวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อส่วนใหญ่เป็นแอสตราเซเนกาและจะมีวัคซีนซิโนแวคสำรองไว้วันละ สามพัน โดสเพื่อฉีดให้กับคนที่มีอาการแพ้หรือมีอาการข้างเคียงขณะที่ผู้สื่อข่าวไปสอบถามความเห็นของประชาชนที่มาฉีดวัคซีนถึงนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขปรับสูตรฉีดวัคซีนสองยี่ห้อบางคนเห็นด้วยที่ให้ปรับวัคซีนเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีผลข้างเคียงกับคนที่ฉีดเพราะเป็นวัคซีนที่สามารถป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกันแต่ยังมีบางคนที่ยอมรับว่าไม่มั่นใจกับนโยบายนี้จากที่ได้ศึกษาข้อมูลงานวิจัยของต่างประเทศซึ่งไม่สนับสนุนให้ฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้อกันโดยเฉพาะซิโนแวคและแอสตราเซเนกาที่จะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมากพร้อมบอกอีกว่าทุกวันนี้ชีวิตก็เสี่ยงมากพอแล้วการที่จะให้ฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นไปอีก